สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะพามาออกแดดนะคะเพื่อนๆพามาดูอ่านี่นะคะเห็นข้างบนไหมคะ อ่าเห็นข้างบนไหมคะนี่ข้างบนเห็นไหมคะ เรียกว่าอ้อยไข่นะคะเดี๋ยวให้น้องจุนถอยไปนะคะให้ดูว่านี่เป็นกอแบบนี้นะคะถ้าดูภายนอกผิวเผินนะคะเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมเอ่ยอยู่ไกลนะคะอ่าเข้ามานะคะว่าถ้าดูภายนอกผิวเผินนะคะเพื่อนๆก็จะเหมือน อ้อยนะคะ ทั่วๆไปหรือเหมือนหญ้าเนเปียนะคะอ่านี่นะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจะตัดมาให้ดูนะคะเพื่อนๆนะคะอ่า นะคะร้อนมากนะคะร้อนมากนี่นะคะวิธีการดูว่าเขา ออกดอกเก็บได้หรือยังนะคะเราก็จะดูยอดแบบนี้นะคะนี่ยอดเขาจะสุดเป็นแบบนี้นะคะนั่นหมายความว่าเก็บได้แล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป่องๆนะคะเห็นไหมคะเขาจะมีความป่องๆก็คือเหมือนคนท้องนั่นแหละนะคะถ้าเก็บได้ก็คือท้องก็จะป่องนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะปอกให้ดูใกล้ๆนะคะอ้อยไข่นะคะนี่นะคะ สวยมากนะคะนี่เราก็จะตัดข้างบนออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยไหม สวยไหมคะ นี่นะคะกับพรีเซนเตอร์ใครสวยกว่า <laughs> อ้อยไข่อ่ะให้ดูใกล้ๆนะคะอ้อยไข่ก็จะมีความป่องๆแบบนี้นะคะเห็นชัดไหมคะเพื่อน อ่าป่องๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจะ อ่าปอกให้ดูเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวปอกให้ดูเลยนะคะก็จะมีฝักป่องๆเหมือนข้าวโพดเลยนะคะเหมือนข้าวโพดฝักอ่อนเลยนะคะแกะออกมาข้างในนะคะ นะคะ แป๊บนึงเดี๋ยวเจี๊ยบจะแกะแล้วมันจะหักอีกไหมเอ่ย นี่นะคะ ใจเย็นๆแกะมาเดี๋ยวดอกมันหักค่อยๆหน่อย อุ้ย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 มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ย ตัดข้างบนหน่อย นี่เขาจะอยู่ในฝักเหมือนข้าวโพดฝักอ่อนเลยนะคะ อันแอนแอนแอนนะคะเห็นชัดไหมเอ่ย เห็นชัดไหมคะเพื่อน นี่นะคะดอกก็จะอยู่ข้างในแบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะดอกเขานี่นะคะโอ้ยน่ากินมากเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะเห็นชัดไหมคะ นี่นะคะมันจะมืดไหมเห็นชัดไหม นี่นะคะ ก็จะมีความเป็นดอกแบบนี้นะเอาไปทำอะไรบ้างได้บ้างนะคะเอาไป ปิ้งย่างต้มผัดแกงทอดได้หมดทุกเมนูเลยนะคะ ใส่ไข่แล้วเจียวก็ได้นะคะ ดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะเพื่อน หอมเหมือนอะไร หอมคล้ายๆแบบ อ้อยบวกบวกอะไรนะ หน่อไม้ฝรั่งนะ แล้วก็ ดอกผิวเผินอย่างนี้คล้ายๆกับอ่ากะหล่ำดอก คล้ายอะไรดีอะ
ไข่ปลา
คล้ายไข่ปลานะคะ น้องจูนบอกคล้ายไข่ปลานะคะ นี่เป็นเม็ดๆนะคะ เป็นเม็ดๆแบบเนี้ยนะคะ นี่น่ารักมาก นะคะ น่ารักแล้วรสชาติอร่อยด้วยนะคะ นี่นะคะ ราคานะคะ ราคาก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เป็นอ้อยที่แบบว่าหนึ่งปีมีให้ทานแค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินปีหน้าก็ต้องรอไปปีหน้าเลยนะคะ ปีนี้ก็ นี่ออกดอกแล้วนะคะ มีแค่ปีละครั้งนะคะ มีให้ได้กินแค่ปีละครั้งแค่นั้นเองนะคะเพื่อน นี่นะคะ ก็พามาดูนะคะ อ้อยไข่นะคะ ไม่ได้ปลูกไว้กินลำกินเนื้อ ไม่ได้ไปทำอ้อยควันหรือว่าไม่ได้ไปทำน้ำอ้อยนะคะ แต่ไว้กินดอกเขาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อ้อยไข่ค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ อ้อยไข่ค่ะ